เอาอะไรมาใส่หัวเนี่ยสารสกัดจากหมามุ้ยหรือเปล่า
ดูท่าทางเธอคันเหมือนกับหมามุ้ยจริงๆด้วยนะทำอะไรมดเป็นไรแพ้แชมพูมาเหรอ
เปล่าพี่คือหนูไปทำสีผมมา
อืม
แล้วหนูไม่แน่ใจว่าช่างอ่ะเขาเอาอะไรเคลือบอ่ะตอนนี้หนูคันมากเกาจนจะถลอกอยู่ทั้งหัวแล้วเนี่ย
เอาอย่างนี้อย่างแรกที่พี่อยากแนะนำนะหยุดเกาก่อน
ทำไม
เพราะถ้าเธอเกาไปเรื่อยๆนะหนังหัวเธอมีปัญหาแน่ๆแล้วถ้าเกิดมันลามไปถึงเรื่องหนังหัวนะหัวเธอเปื่อยนะระวัง เปื่อยเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
หยุดเกาก็ได้
ๆ รีบหยุดเลย
พี่ตั้มเคยทำสีผมไหม
เคยครับ ต้องบอกว่าพี่นะทำบ่อยด้วยยังวัยรุ่นนะเนี่ยยังวัยรุ่นนะครับแต่การทำผมไม่ใช่ทำผมทรงหล่อไงให้หน้ามันดูอ่อนโยนผมเราเวลาที่ไม่ต้องดำเหมือนเป็นผมธรรมชาติเนี่ยนะมันจะดูหน้าซอฟต์ลงมีข้อดีเยอะหล่อขึ้นดูดีขึ้นแต่ข้อเสียก็มีบางทีพอทำไปแล้วก็เกิดอาการเหมือนมดนี่แหละเกาคันหนังหัวมีปัญหาหลายคนที่ก็เห็นว่าเพื่อนๆที่ได้ยินมานะเขากลัวเข็ดขยาดกับการทำสีผมไปเลยนะ
ย้อมหงอกเหรอพี่ คือหนูก็กลัวนะพี่บางทีก็เข็ดนะแต่บางทีมันเบื่อหน้าตัวเองอะมันต้องวิ่งไปทำสีใหม่อะพี่
เหรอ พี่คิดว่าอย่างนี้พี่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยเรื่องที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะคงมีผู้ชมทางบ้านนะครับมีปัญหาเหมือนกับเราเยอะแยะเลยดังนั้นวันนี้นะเรามาคุยกันเรื่องการทำสีผมการดูแลสุขภาพเส้นผมหนังศีรษะหรือว่าการเลือกผลิตภัณฑ์กันดีกว่าปะ
ดีเลยค่ะพี่แต่ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดนะคะมดชักอยากรู้แล้วสิคะว่าสาวๆเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับการทำสีผมบ้างเราไปชม VTR กันก่อนดีไหมคะ
ดีครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันครับ
ก็มันดูมีสไตล์ค่ะดูเป็น มันดูดีกว่าสีผมสีดำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าการทำสีผมเนี่ยทำให้เราแบบเหมือนเปลี่ยนบุคลิกภาพเราได้ค่ะอย่างผมสีดำก็ดูเรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วถ้าทำผมสีหน่อยก็ดูแบบสดใส
ค่ะก็สีผมมันเปลี่ยนลุคค่ะแบบเปลี่ยนลุคของเราได้ค่ะคือแบบบางทีแบบการตอนแรกคือเป็นผมที่ดำมากออกน้ำตาลหน่อยๆแต่ว่าคือแบบอยากจะลองเปลี่ยนเพราะว่าหนึ่งคือการเปลี่ยนสีผมมันทำให้หน้าเราดูสว่างขึ้นทำให้เราแบบลุคอะเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วมันก็สวยอะค่ะ
ก็ทำสีผมมันทำให้ดูหน้าสดใสขึ้นนะ
ก็มันได้เปลี่ยนลุคหลายสไตล์อะค่ะก็เปลี่ยนไปตามสีที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นตัวของตัวเองดีครับไม่ชอบสีผมสีดำเท่าไหร่ครับก็เลยแบบทำ
หนูคิดว่ามันแนวดีอะพี่แบบมันแนวมันจริงอะ มันใช่อะ
ก็ใช้ treatment hair spa บ้างอะค่ะ เป็นเดือนละอาทิตย์ละ2 ครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็มีทำทรีทเมนต์บ้างค่ะ แล้วก็ จะถ้าสมมติว่าทำสีผมเสร็จก็จะทำทรีทเมนต์นะคะ เอากลับมาทำที่บ้านหรือไม่ก็จะไปทำที่ร้านบ้างค่ะ
มีค่ะก็เป็นปกติเลยทำสีผมบ่อยก็ผมก็แห้งเสียใช่ไหมคะยิ่งดัดด้วยไปกันใหญ่เลยค่ะ พยายามแบบบำรุงใช้ทรีทเมนต์อบไอน้ำแล้วก็ไม่ใช้ความร้อนในการทำผมค่ะ
ก็หมักผมอบไอน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั่วไป
ก็จะใช้ทรีทเมนต์ที่สำหรับสีผมแล้วก็หมักผมอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง
Let it rain over me.